เปลี่ยนคุณเป็นคนมั่นใจให้เริ่มแบบนี้ สวัสดีค่ะ ครูวีนะคะ จากเพจทุกคนมีดี The Hero in You ใครนะคะที่กำลังเป็นคนไม่มั่นใจอยู่อ่าใครกำลังเป็นคนไม่มั่นใจอยู่ จริงๆแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คุณสามารถจะเปลี่ยนจากคนไม่มั่นใจเป็นคนที่มั่นใจได้ จากเทคนิคที่วันนี้ครูวีจะแบ่งปันให้ทุกคน วันนี้นะคะครูวีเองอะค่ะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นคนที่ไม่มั่นใจมาก่อนอ่าแต่แต่สิ่งนี้มันฝึกกันได้ทุกคน แต่ความมั่นใจมันฝึกกันได้ และเทคนิคที่ครูวีจะให้ทุกคนนะคะ ให้คุณน่ะเริ่มฝึกความมั่นใจจากสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญและชำนาญก่อน คืออะไร คือวันนี้อะไรที่คุณเชี่ยวชาญอะไรที่คุณชำนาญนะคะ คุณฝึกคุณทำสิ่งนั้นน่ะ ทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ทำย้ำๆ จนคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจ จนคุณรู้สึกคุณเชี่ยวชาญ จนคุณรู้สึกว่าคุณชำนาญ ถูกต้องไหมคะ ให้คุณฝึกในพื้นที่นั้นก่อน ฝึกให้มั่นใจในพื้นที่ที่คุณแบบชำนาญก่อน ฝึกให้เก่งนะคะ โฟกัสในเรื่องนั้นก่อน อ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณค่อยๆพัฒนาเนาะ ค่อยๆพัฒนาความมั่นใจของคุณไปในพื้นที่อื่นๆ เพราะอะไร เพราะอะไรที่คุณโฟกัสอะค่ะ สิ่งนั้นมันจะขยาย ถ้าตอนนี้คุณอยากจะฝึกความมั่นใจก่อน แล้วคุณไปโฟกัส คุณไปแบบให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณเองก็ไม่ได้เก่งตอนนี้ค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสสิ่งนั้นน่ะ สิ่งนั้นมันจะขยาย คุณก็จะยิ่งไม่เก่งมากขึ้นเรื่อยๆ ในพื้นที่พื้นที่นั้น แต่เอาใหม่ค่ะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะมั่นใจ ทำอะไรแล้วมั่นใจอะ ให้คุณฝึกก่อน ฝึกจากพื้นที่ที่คุณชำนาญก่อน อ่า คุณเก่งในพื้นที่นั้นน่ะ มั่นใจในพื้นที่นั้นน่ะ ไม่ว่าใครจะถามคุณเรื่องนี้ คุณตอบได้ทั้งหมด อ่า นึกออกไหมคะ ไม่ว่าคุณจะเชี่ยวชาญเรื่องการออกกำลังกาย ไม่ว่าคุณจะเชี่ยวชาญเรื่องการปลูกต้นไม้ หรือเชี่ยวชาญเรื่องการทำอาหารทำขนมเนี่ย คุณฝึกคุณเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นน่ะ แล้วคุณมั่นใจในเรื่องนั้นน่ะ คุณสามารถจะขยายความมั่นใจไปในพื้นที่อื่นๆได้ โดยการค่อยๆฝึกเหมือนกัน ค่อยๆฝึกให้คุณเชี่ยวชาญและชำนาญ นี่แหละมันคือความมั่นใจมันจะเริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเมื่อคุณเริ่มพัฒนา skill ของการสะสมความมั่นใจได้ในพื้นที่หนึ่งอะค่ะ คุณก็จะสามารถสะสมความมั่นใจในพื้นที่อื่นๆได้ด้วย ลองไปฝึกใช้กันนะคะ ได้ผลยังไงอัปเดตกันเข้ามา ครูอยากได้ยินเรื่องราวดีๆของทุกคนเช่นกัน ถ้าชอบเนื้อหาชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจนี้นะคะ แล้วเรามาพบกับครูที่นี่ที่เพจทุกคนมีดี The Hero in You แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ